ไหน
ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลินเฮลอีกเดี๋ยวพี่ลินนกเนี่ยดูดู
เห็นปะ
โอ้เฮ้ย
เป็น
เห็นปะ
โอเคครับเปิดเลยพี่ลินพี่ลินเปิด
โอ้เผ็ดมากเลย
part เนี้ย
เปิดโอเค ได้ได้โอเค
จีนจะไปแล้วพี่
พี่ลินเผาเราด้วย
อีจินไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอเคค่ะ
มามามา
เรามาลุยกันต่อเลย อีจินไปแล้วอ่ะ ไปไปไป
นี่คือการเปิดคลิป
โอ้เปิดคลิปได้ดีมากเลย
เปิดคลิปได้ดีมาก
แกอยู่กับผมเช่นเคยนะ GunNerisM นะยินไดเรจังนะครับจิมมี่ไม่มีฉือ channel เป็นคนจีนนะครับเชื้อสายจีน
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เซมปาย please come into me นะครับ ที เค ซีนั่นเอง
เฮ้ย Chainsaw Massacre
โอเค
ผมจะบู๊มั้งแล้วเมลีครั้งที่แล้วไม่ได้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะมีดสั้นโอ้โห
เย้มีมิสั้นด้วยเหรอเฮ้ยคนเก่ง
ใช่ พี่ดินใช้มีดสั้นทั้งเกมเลยเมื่อกี้ก่อนหน้านี้
ผมงั้นไม่ใช้ละ
มาดิมา
มีด
มาผมใช้กระบองเองครับเป็นอาวุธที่เหมือนจะรุนแรงแต่ไม่รุนแรงหรอกนะกระบอง
สายสายมีดสั้นไง อู้
ตัดเอา
วู้วู้นั่นไงไม่
ไป
เฮ้ย อันนี้ด่าน
น่าไม่น่าโหดเลย
ทุบด้วยกระบองเองทุบด้วยกระบองเออ
เฮ้ยมาทำอย่างนี้กับ
อุ้ยอ้วน อ้วกใส่กูอีกแล้วกูได้ยำตีนทุก
รอด้วย
เฮ้ยตรงนี้มี
โอ้ย
ดบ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 
พาราเซตามอล
โอ้ยใครก็ไม่รู้วิ่งเข้ามาหาอย่างนี้ตัดมั่วหมดแล้วค่ะมองมองไม่เห็นเลยค่ะ
โอ้ยใครใช้เลื่อย
เออตัดมันตัดมัน
เฮ้ย smoke smoke weed every day
มา
เย่ไหน
วู้
สโมกสโมก
นี่ไงเจอขวานเข้าไปดิเจอขวานจามหน้าจามหน้า
เออซัดไปเลยซัดไปเลย เทล
โอ้โหเหม็นน่ะ
เจอขวานไม่สบาย
ทำไมเหรอ
ขวานจาม
ไปทางไหนอะลงข้างล่างปะเนี่ย
แฮ่
เฮ้ย
ขวานทัชเชย
ใครจามเนี่ย
ไปทางไหนอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มัน laser
ไปทางนี้ไปทางนี้อีกทางหนึ่ง
เฮ้ย
this laser
เอาเลเซอร์มาจากไหน
โอเค
จริงป้าปืน
yeah
จีนก็นำ
เลเซอร์
เลเซอร์
เราไปแล้ว
เหรอ อู้หู
โอ้
เลเซอร์
จีนก็นำเราไปแล้วเอ้ยเจอระเบิดโมโลตอฟ
laser
ไหนมันไปทางไหนกันเนี่ยผมหลงทาง
เฮ้ยหลงทางอะ
ตรงข้ามตรงข้ามตรงข้ามเมื่อกี้
ไปทางไหนอะนำนำนำเป้
ครับผม
อ้าว
อ๋อ
ทางไหนครับพี่ครับ
โอ้แม่งงงมาก
เอาละจีนกับเราแยกกันแล้วตอนนี้
เฮ้ยเราหลงทางอันนี้ไงเจอละ
จีนมันดูจะรู้นะ
นี่หรือเปล่า
ใช่
ไปไปทางนี้ไปทางนี้ครับมาทางนี้
ไหนฮะขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ
ใช
yes
่
ใช่เหรอผมลงมาข้างล่างนะ
เฮ้ยอะไรมันเลือด
เอาเหรอ เฮ้ยติดอะไรวะ นี่
โอเค
ติดใจหรือเปล่า
ตอนนี้ อู้อู้
โอ้ดีนะน่ะเลื่อยมัน
โอ้มิกุมิกุ
เฮ้ย hunter
จริงปะอ้าว
hunter
กูไม่ดิ
วิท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 
โอ้ย
ใครยิงกู
เออใครทำไรมิกูของเจอะ
วิท
นอนไปแล้วอ่ะ
กูง่วง
ตายไปแล้ว
ตื่น
กูน่ารักจัง
น่ารักเนอะ
ที่ลงหมดกูมา
อืม
ที่จริงให้กูร้องโอนี่จังก่อนดี
ใช่ไหม
เฮ้ยอะไรโดนหลังหลังเข้าโอเค
เข้าหลังหลังเข้า
ใช่โดนเข้า
เหลืองนะครับ
เหลืองนะครับ
เหลืองเลย
<laughs> เหลืองยังใช้ได้อยู่นะ
ด่านนี้เราอยู่ในอาคารอะไรสักอย่างอะ
จะบอกนะว่าต้องลงไปในท่อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาลูกปืนก่อน
นี่ลูกปืนอยู่นี่ครับ
ลูกปืน จัดว่าเด็ด
อ้าวกูลงมาในท่อชิบหาย
โชคดีเพื่อน
จะขึ้นยังไง
มันต้องลงหรือเปล่า
มันต้องลง
เอาเหรอ
มันต้องลง
ลงพี่ต้องลง
เออ
ใช่
ไอเราก็ตื่นตกใจ
ติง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 แห ว
Left Left four Dead กับท่อ
เตืด เตืดตืด
ท่อแห่งความลับ ไอ้มาริโอ
โอ้ย
แล้วนั่นน่ะ
อ้าวก็ลงท่อไง
โอ้โหกูล่วงมา
<laughs> อ๋อ
อืด อืดอืด
คนเดียว
จ็อกกี้
ทำไมพี่รีบลงไปล่างสุดเลยอะ
มันล่วงลงมาเลย
ใช่เพราะว่าเราจะอืดอืด
อ้าว อืม ตายเลยอ่ะตายเลย
<laughs> ล่วงไว้ขาหัก
ตายเลยจริงๆอ่ะ
ลิ
พี่มันมีทางขึ้นมาด้านบนอยู่นะพี่
รินเดเละจังตายแล้ว
ช็อตเมื่อกี้ไม่โคตรฮาเลยเละ
มันต้องมีคนมาช่วยฮิวอ่ะ
พี่ลิ้นมาช่วยพี่เอง
พี่แกแม่งกดกระโดดแล้วแกก็ตุ๊บ
พี่ต้องขึ้นมาข้างบนนะพี่
เอาอีจีนแม่งอย่าดันกูดิ
นี่ไงกำลังหาทางขึ้นน่ะ เป้ขึ้นทางนี้เป้
อ้าว
จะมีบันไดอยู่นะครับมาเลย
นี่ไงที่พี่ลินยืนอยู่เนี่ย ขึ้นมาทางนี้
โอเคครับ
โอเค
ไม่เดินช้ามันอยู่ในน้ำใช่ไหม
ใช่ อยู่ในน้ำจะเดินช้า
อืม
แล้วไหนบันไดอะบันไดมีอีก
โมโลตอฟ
นี่เปล่าบันไดแดง
ป่ะ
ลิฟต์แดงอะขึ้นลิฟต์แดงไปก็ได้
เป้เป้ลงไปอีกทำไมอ่ะหรือว่า
นี่ไงพี่ลิน
มันไม่ใช่ทางนี้หรอ
นี่ไง
<laughs> เราต้องขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน
นี่ไง
อ้าวแล้วให้ลงมาทำไมอ่ะ
เอาละ
เออ แล้วเราลงท่อมาเพื่อ
พี่ตกไปผิดไง
ดิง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 
เฮ้ยเจอยากับระเบิดตรงนี้ตรงนี้พี่กันยากับ
เอ้าทำไม ขึ้นไม่ได้อ่ะ
พี่ลินมีบันไดสีแดงอยู่เห็นยังเออ
ระเบิดตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มาแล้วดบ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 
ตกลงไปขาหักอีก
เอายาไปยังพี่ไปกินยาเลยพี่ลินไปกินยาพี่
ดีละ มา
เฮ้ยแล้วไปทางไหนต่ออ่ะเป้
พี่กินให้เต็มเลย
ปวดให้ได้
ฮะ ใส่ท่อมาพี่ลิน
ชื่อพี่กันไม่ขึ้นนี่หว่า
เฮ้ยเสียวมาก
ใช่เพราะเราชื่อกูเองนะ
<laughs> อ๋อพี่เอ้ย
ไต่
<laughs>
อะไรเขาปีนปีนอะไรกันเขาเล่นมาริโอกัน
ท่อไต่ท่อ
เราอยู่ไหนกันเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มานี่มานี่
โอเคขึ้นมาได้แล้วค่ะทุกคน
มานี่มานี่มานี่นี่นี่พี่ลินตามผมมา
ได้แล้ว
<laughs> พี่ลินแบบกระเพกกระโพก
กระเพกกระเพกพี่
<laughs> เอ้ยลืมฮิวตัวเองอ่ะ ขอฮิวก่อน
เฮ้ยมีลูกซอง
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ข้างล่างตรงนี้มีมียายาแก้ปวด
ยาแก้ปวด
แล้วก็ระเบิดระเบิดตีดตีด
ติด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 
สงสัยเขาจะให้เราลงอีกรอบหนึ่ง
เอ้ย
อ้าว
ชาร์เจอร์
อ้าว แล้วเราขึ้นมาทำหอยแมว เฮ้ย
Smoker Smoker every day
โอ้ยโอ้ย
เจ๊อยู่กับพี่จีนเนี่ย อ๋อ มันต้องมาเปิดอันนี้
อะไรเหรอ
เนี่ย power เนี่ย
จ็อกกี้ help me help me เสร็จ
ไอ
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วโอ้
ไป
เอาใครเปิดอ่ะ
โหในที่สุด
อยู่อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอยู่ไกล
help me เสร็จไป
เนี่ยเจ๊มาช่วยแล้ว
โอ้ยจ๊อกจ๊อกจ๊อก
ผมไปช่วยพี่รอแป๊บรอแป๊บ
มา มาพี่ลินช่วยแล้ว พี่ลินช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยไปจ๊อกถึกวะ
แย่
ใครแม่งมาปาอะไรตรงนี้งงแรง
คุณระเบิด
<laughs>
<laughs>
มีพารานะฮะ
โอ้จ๊อกยังถึกอ่ะเมื่อกี้แม่งยิงสามดอกไม่ตายเลย
อาราเขามีแล้ว
เฮ้ยมันกินแล้วเก็บได้เรื่อยๆครับผมยา
ใช่
ทุกคนมาโดบเร็ว
นะฮะ
โดบโดบเนี่ยคนที่จะตายอะมาโดบโดบซะ
สมองเอาหมดแล้ว
โดบหน่อย
ตัว
หมดแล้ว
โดบหน่อยอ่ะหมดแล้วเหรอ ทางไหนอะเพื่อน
โอ้เอา อ่านแล้วไม่ใช่
ทางนี้ทางนี้
เอาแล้วบัก เอาบักจีนนี่ก็กดปุ่มจริงแล้วกูไปไม่ถูกเลยเนี่ย
นั่นไงใครเปิด
แล้วกูจะไปยัง
บักจีน
ไอจี
ไงล่ะจี
น
บักจีนก็บอกลงบอกลงมาเล
<laughs>
ย
ไปทางไหนอะ
อย่างนี้นะฮะ
ข้างบนต้องขึ้นไปด้านบน
หลัง
เราไปทางไหนอะ
กี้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 กัดกี้กัดอือ
ต้องวิ่งย้อนกลับขึ้นมาด้านบนครับด้านบนจะมีบันไดขึ้นด้านหลังอะ
อีจีน
หนีตายหนีตายเออไอ
อีจีนไม่เห็นแก่ตัว
<laughs>
จีนไม่รอเลย
มันด่าดังปีนปีนปีน
โอ้เลือดกูเหลือสามสิบแล้วครับ
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บักจีนเดี๋ยวเดี๋ยวบักจีน
เจติดตรงนี้อ่ะโอ๊ยเจโดนดึงโดนดึงโดนดึงกัน
เป็นกับพี่
มาครับ
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเอ้ยน่ากลัวเวอร์
ไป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  <laughs> มันอะไรจะตื่นเต้นขนาดนี้ครับ
เขียวนะสารเขียวนั่นเนี่ย
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นไอเสียงกิ้งเนี่ยแหละ
แต่ แต่ แต่ยังดีกว่าคลิปแรกนะคลิปแรกนี่มืดมากอันนี้ยังได้มีแสงมีสี
ใช่อันนี้เราอยู่ใน ในนี่แล้วไงในอาคารละ
ใช่
อาคารใต้ดิน
ใช่ เขาอาจจะ
ไปดีกว่า
ต้องไปปิดสวิตช์หรือเปล่านะข้างบนนู่นน่ะ
วิจัย
อาจจะเป็นไปได้นะจ๊ะอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตก
วู้ฮู
ไม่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 
้
ลงไปช่วยลงไปช่วย
อ้าวโดนเฮ้ยโดนโดนเฮ้ยข้างหลังเห็นใช่ไหม
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ทำไม
กันกัน
ทำไม
โอ้โห
โอ้ปืนนี้แม่งทำไมยิงกาก
ดาวเลยเหรอเหลือ
ขึ้น
จังวะ
เชื่อ
ขึ้นไม่ได้หรอพี่
สามนัดก็ไม่ตายเย็ดเข้
ไม่ได้พี่
กูกากเองกูกากเองก็ได้ ไป
ทุกคนอยู่ไหนอะข้างล่างเหรอ
มันต้องลงมา
ต้องลงมา
เอาต้องลงใช่ไหมเนี่ย
เรามาทางผิด
โอเคลงเลยฮะ
มีลูกศรให้ชี้มาอยู่พี่ มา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  go go go
เฮ้ยอะไรเขียวๆเนี่ย
มีสารเคมีด้วย
แอดแอด
หลังหลังโอ้โหเยอะมาก
เอ้ยมันคือสารกะละมังตะลังสี
กำลัง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันคือสารอะไรอะ
กำลังถักกำลังซักผ้า
กำมัน
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
กระมังกำลังสีถ้าเราเหยียบมันอ่ะ
เราก็จะเหมือนไอ้เขียวเปล่า
เฮ้ยพี่จีนไม่ร้องให้ช่วยเลย
<laughs> พี่ลินจะร้องยังไงดีไอ้พี่
เออไม่มีไหม
พี่ลินเฉย
อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
ระวังทุกคนมันเป็นสารกำลังตะลังกำลังสี
เอ้า
<laughs> ช่วยแล้ว
กำลังกำลัง
พวกแล้ว
รอแป๊บพี่
ปืนเลเซอร์เจะช่วยอะไรได้มั่งเนี่ยเล็งเหรอ
มัน รุมกระทืบ ผีมันก็โหดร้ายอ้าวนั่น
ช่วยด้วยกันเลยช่วยน้อง
อ้าวที่ ไปกูตกไปแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวหิวให้รู้สึกว่าอ้าโดนดึงโดนดึง
เอาน้องติด
เอาไงดีวะเอ้ย
ยิงมันยิงมัน
ขี้ขวาขี้ขวาขี้ขวาที่พี่ลิน
ก็ ยิงหมดมัน
โอ้
โอ้โห
ย
ย
ดาวหมดเลย
ฮาวะขึ้นมา
อุ้ยจอดำ
ขึ้นมา
ไหนพี่ ไหน
โอ้กูโดนใครยิงรัวๆเลย
จอดำ
หาเทาแล้ว
ฮิวก่อนฮิวก่อนลุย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 
เทาเหมือนกัน
ขึ้นบินขึ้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 นบินบินบินที่อะไรล่ะขึ้นดิเออ
นี่ ถึงตัวแต่ตาย
ขึ้นก่อนแล้วกันอยู่นะ
ไปไปไปพี่ลินเราหนีก่อนพี่
จ็อกกี้ขาดแค่ขาสัตว์
อยู่ไหนทุกคน
พี่ไปก่อนเลยพี่
โดนโดนโดน
ทางขึ้นอยู่ทางไหนอะนี่ปะ
ได้เท้าแล้ว นั่นแหละไปทางนั้นแหละทางนั้นแหละพี่
โอเค
โดนไอ้จีนทำไมไม่ช่วยกูจีนเร็ว
ช่วยแล้ว
อีจีน
พี่สัมพันธ์ทางไมตรีระหว่างประเทศนะพี่อย่า
อ้าวติด ขึ้นบันไดทางผิด
โทษขอโทษ
ขึ้นบันไดครับ
อุ้ยดูมันปีนขึ้นมา
โอเค
ปีนปีนปีนเอ้าปีนผิดทาง
ทำไมกูลง
เออเหมือนกันปีนผิดทางติดติดเพดานใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้ใช่เลยพี่ไม่ no
อ้า
เฮ้ยใครโดนต่อหน้าต่อตา
โดนดึง
อ้า
โหดึงแบบเอียงด้วยนะแม่งเร็วมากอ่ะ หมอนแม่งเร็วสัตว์
ไม่
มันดึงเอียงครับ
ไปไป
ต้องไปทางไหนนะกูต้องเดินไต่ไม้ไม่ใช่เหรอ
ไปผิด ผิดผิดทางผิดทาง
ขึ้นไปอีกต้องขึ้นไปเรื่อยๆอะพี่ลงแล้วก็ขึ้นมันจะลงมาทำไมก็ไม่รู้
เออขึ้นแล้วก็ลงเอ้าขึ้นแล้วก็ลงเอ้า
ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออกเออ
นี่ทำไมมันชี้มาด้านนี้มาตามพี่จีนตามพี่จีนมาทางนี้
มียาหรือไม่
ยายายาจีน
ไอจีนฮิวให้เจ๊ไอจีน
กับ จีนกำลังใช้ภาษามือว่ามียา
กดไมค์ยังไงกดไมค์ยังไงอะ
ไงอันนี้อันนี้มีเยอะ
โอ้อย่าเพิ่งปิดประตูครับพี่อย่าเพิ่งปิดประตู
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ว้าว
โอ้ยยาเยอะ
เส้นไปเส้นไป
ยาเยอะยาเยอะยาเยอะ
ออก จบด่านยังเนี่ยจบด่านยัง
นี่ไงกระเป๋ากระเป๋าฮิว
ยังพี่มันไม่ใช่ด่านประตูนี่ไม่ใช่ประตูปิด
เอออันนี้มันที่พักแบบยาไง
พักแรมชั่วคราวพี่
ใช่
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
พักพัก
พัก
ชั่วคราวสองร้อยไหม
แรม
สองร้อยพี่ ค้างคืนค้างคืนเท่าไหร่พี่
ไม่รู้เหมือนกัน
พักที่ไหนกันนะถูกเวอร์
<laughs>
อยู่นอกกันแล้วครับ
ช่วยด้วยผมอยู่ข้างนอกเนี่ย
โอ๊ยโดน
เอื้อ
ล้ม
ล้มล้มล้ม
ไปดีกว่าคานกลับเข้าห้องแล้ว
ล้มลุกคุกคาน
จีนบอกมาตรงนี้ไอ้พวกโง่
จีนแบบโอ้ยเหี้ยพวกนี้
<laughs>
โอ้ยทำไมหยาบคายขอ
เฮ้ยไม่ไม่มีนี่แล้วเหรอไม่มียาให้ผมบ้างเหรอ
อย่าหยาบคายสิ นี่ไงพี่ดินมีกระเป๋าเอาป่ะปลาดุก
มีมี
จิมมี่
ได้เลยพี่ผมต้องการเลย
ทำไมเวลาเล่นเกมเถื่อนๆ
มานี่
มีความนีด
เถื่อนตามเกมไม่เข้าใจ
หิวให้จิมมี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ความหมด
จีนโดนจีนโดน
เฮ้ยลงเอาไหนต้องลงอีกเหรอเมื่อกี้ก็ขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ลง
ใช่
ใช่
สอนนะ
ล้ม
โอ้โห นี่มันไม้อะไรเนี่ยซาบาต้าเหรอเนี่ย
อุ้ยเจอแล้วมาเชเต้มา
เอ๊ะเยี่ยม
เฮ้ยมีเครื่องปั๊มหัวใจผมเก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้
แล้วก็มี Molotov อันนึงอยู่ตรงนี้ พี่ลินมาเอา Molotov
อุ้ยได้ยินได้ยินอ้ายอีน้ำเขียวอีน้ำเขียว
อ้วกแตกอ้วกแตก น้ำเขียวสไปซ์น้ำส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยผมปิ๊บปิ๊บ
เฮ้ย ปิ๊บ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 
ไหนใครปิ๊บ
นี่นี่
ใครเก็บไปละ
บักจีนนี่ก็ไปอย่างเดียวเลยบักจีนนะบอลเพื่อนบอลเลย
ทางไหนอะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ประตูเนี้ยเหรอ เอา
นั่นไง
ไปตามจีนไปพี่
โดนอะ
อืมตามจีนจีนมันเข้าใจ
บักจีนเจอ Boomer แล้วบักจีนนะ บักจีนเจอยำแล้ว
โอ้โหเยอะ
อือหือ
อืมงงด่านมาก
ยำใส่ หมอตัวช่วยบักจีน
ต้องใช้มีด
อืม มาดิมาดิมา มา
จีนตอนนี้ยังมองไม่เห็นจีนทำ
อืม
โอ้เอือโอ้ยโดนปั้มช่วยด้วย
ไร
อืม <laughs> เห็นชุดเมดหน่อยไม่ได้จะพุ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ
เออนั่นดิ
เลือกไม่ถูกเลยเด็
ใส่เลย
<laughs> ระเบิดระเบิดเอ้ยไม่ใช่ลูก
โอ้ยมีกระสุนโอ้ย
ปืนไฟปะ
ลูกกระสุน
อย่ายิงแล้วนะ
มาแล้วต้องลงอีกแล้วครับลงอีกแล้ว
เปิดกระสุนเลยครับเปิดกล่อง
เนี่ย
ลงลงลง
อ่ะ
สโมเกอร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย smoke smoke
ดีเลย
ยิงฟันแทง
smoke กี่ใบ
ยิงฟันแทง
ยิงฟันแดง
เอ้ยนี่ไงเขาเอากระสุนมาให้เราแล้ว
โอ้โห
กระสุนกระจายด้วย
ไม่ได้ใช้
นี่เจ๊ยังใช้กระสุนไอ้นี่อยู่เลยเลเซอร์ปืนเลเซอร์
ไป อืม
กระสุนเลเซอร์มีด้วยเหรอเนี่ย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ เอ เคเอ
ไฟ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 หลง
เคอุ้ยอุ้ยไฟไฟ
ไฟไงปืนไฟ
อ้าวทางนี้มันไปไม่ได้เหรอ
ใช่ประตูปิด
ไม่ได้พี่พี่ลงมาทางนี้
มีสปีดอยู่ข้างหลัง เอ้ย
อืม
ไอ้สปีด
อืม
อือหือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวัง
ทีละตัวเลยไหมล่ะทีละตัวเลยทีละตัวมาสิ ว่าคนต้องปั๊มหัวใจตัวเองแล้วครับตอนนี้ ต้องดูแลหัวใจตัวเอง
โอ้โห ต้องดูแล
<laughs>
แพ้
หัวใจตัวเอง
คนแพ้ต้องดูแลตัวเอง
ใช
ใช่
่
ดราม่าเลยปะเนี่ย
<laughs>
เรา
ดราม่าอยู่ดีกลายเป็นเกมดราม่าตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เอามาเลยอ่ะ
นั่นสิ
<laughs> ครับ ไปไปกันต่อฮะจังหวะนี้
โกโก้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ประตูเลเซอร์
มี
เฮ้ยเลเซอร์มหัศจรรย์น่ะอยากลองเหยียบดูเหลือเกิน
เหรอ ระวังตายนะ ตายปะ
อ้าวไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
นี่
โอ้
นั่นไง
ไงโดน
โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยชิบหาย
เลือดลดรัวๆ เลือดไหลรัว
อะไรรัวๆเอาพี่ลินแล้วพี่ลินเอื้อเอื้อเอื้อ
ๆวู้ โอ้โห ยังโดนอ่ะ
ขาขาขาด
<laughs> ไป
เฮ้ยยัง
อุ้ยน่ากลัว
ครับเข้ามาด้านใน
เตอร์
เลเซอร์
ด้านในมีลูกปืน
ยืนแช่เลเซ
คนทำเข้าใจคิด
อ้าวมาแล้ว
โอ้โห
เนาะ
มีปืนกลหนักด้วย
ดิ
ใครปาเนี่ย
มี บี ห้าหนึ่ง ด้วยพี่
ไม่โคตรเท่อะ
<laughs> ทำไมต้อง บี ห้าหนึ่ง
ใครปา
เราไม่น่าปาเลย
เออนั่น
บีเจ็ด
อืม
สิ
เก้า
เราก็ไม่น่าไปยืนแช่เลเซอร์เลย
ทำไมเป้ทำแบบนี้
<laughs>
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
นั่นดิปืนใหญ่
เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง
ชอบของใหญ่
ใช่
โอ้โห
เส้นไปคิดคำอินไซมี
เส้นไป
นั่นไงถึงชอบไหมของใหญ่ฮะ
ลงไปทางนี้ครับมีรูอยู่ฮะ
<laughs>
เอาแล้วลงอีกแล้ว
เอ้า
เฮ้ยอ้วก
อ้าว
พุ่ง
อ้วกอ้วก
มาโอ้โหแม่งอ้วกพุ่งขึ้นมาเลย
แล้วไอ้พวกนี้มาจากไหนเนี่ย พุ่งมาจากไหน
มา อยู่ข้างล่าง มันดูกูตกบ่อไปแล้ว
โคตรฮา
โดน
แม่ถูกตกปาก
อ๋อ
<laughs> พี่มันตลกตรงไหนเนี่ย
โคตรตลกเลย
มันเป็นเรื่องความเป็นความตายแล้วพี่
ไม่มันแบบฮามากอะนึกถึงปลาดุกในบ่ออะ
จ๊อก
<laughs> อ๋อ
จ๊อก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 
นี
เดี๋ยวเดี๋ยว่
ยิงให้ตายก็ไม่ตายอ่ะสงสัย
เฮ้ยเจอ
อย่ายิงเพื่อนร่วมทีม
เราต้อง
มันไปได้หลายทางจังวะ
นั่นดิงงมากแล้วเนี่ยนี่เรามาทางไหนเนี่ยเฮ้ยทางนี้ไม่มีทางไป
ทางไหน
ไว้ผมหน้าเทาแล้วผมขอใช้ก่อน ไปเราต้องวนมาใต้เลเซอร์ครับว่า
อ้าวฮัลโหลสวัสดีจีน
นี่ทางนี้ทางนี้เจอแล้วมันมาแบบเขาเรียกว่ามันมาบรรจบกันพี่
ฮัลโหล
ใช่บรรจบ
เส้นทางแห่งรัก
ใช่ในที่สุดมันก็มาบรรจบกันแล้ว
ใช่ เย้ดีใจจัง
มันเหมือน
หมดแล้วฮะ
มันไม่เหมือนเกมผีแล้วอะ <laughs> มันเหมือนเรามาพูดเรื่องรักเรื่องใคร่มากกว่าเลยพี่
ใช่เกมหนังรัก
เกมหนังรักเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนังรักเหรอ
เกมเฮนไตหรือเปล่า
ใช่
นั่นไง <laughs> ทำไมต้องดึงไปประเด็นเนี้ยพี่
โอ้ย ยิงผิด
เขาบอกเขาเซมไปพีทคัมอินไซมี
นี่มันให้หาประตู
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยชาร์จชาร์จอุ้ยไอ้ว้าว
เฮ้ยเออ
โอ้โหกระเด็นเลยอ่ะ
เออ นี่กูยิงแทบหมดแม็กกว่าจะล้มอ่ะ
กว่าจะล้มนี่คือ
เออปืน
ไอโดปืนกูไปน่ะ
ใหญ่อย่างเดียวอ่ะปืนนะบอกเลย
อืม
ลงมาอีกแล้วครับ
ภาพเลยอ่ะมันต้องเล็กสั้นขยันซอยแต่แรงอะไรอย่างงี้
โอ๊ย
มืดมืดน้ำน้ำเหนอะเหนอะ
ใหญ่
มันให้ไปทางไหนอะให้
หนะหนะ
เออไม่ชอบน้ำเลยอ่ะ
ลงเหรอ ให้ลงเหรอ ไอจีนลงดิ ไอจีน
<laughs> พี่โดดมาเลยพี่เพื่อความเสียว
จะตายดิ หืม ทั้งเสียวทั้งตาย ตอนนี้เราอยู่ในท่อระบายน้ำปะ
อืม
ใช่ครับผม
ใช่
แล้วกับท่ออีกแล้ว
เราจะเจอวิทย์ไหมอะ วิทย์ส่วนใหญ่ชอบอยู่แถวๆท่อ
นี่ไงมีสวิตช์อยู่ตรงนี้
กดไปยังพี่
สวิช
กดให้เป็นสีเขียวไปแล้วอ่ะ
ได้เลย
สีเขียวแล้ว
แล้วไปที่ไหนต่อ
นั่นดิตามจีน
Where
จีนมันรู้
อ๋อมันต้องไปเปิดข้างบนข้างบนประตูมันอาจจะเปิด
เออว่าอยู่เมื่อกี้มันให้เปิดอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ใช่ไฟไอ้นั่นน่ะเนี่ยเปิดแล้ว ขึ้นมาครับ
Yeah
เอ้ยทำไมขึ้นไม่ได้เนี่ย
อย่า พี่จีนก็ยิง
แย่
sniper บอกกูอยู่ทางนี้กูอยู่ทางนี้
<laughs>
พูดไม่ได้ช่วยกูด้วย
โอ๊ย
ใครใครอู้
โอ้โห ทำไมเนี่ยเจ๊ทีหลัง ผีมาข้างหลัง
นี่ มีระเบิดเฮ้ย
อ้าว เอ้าทำไมดาวเลยอะ
ผีตบหลัง
ตลกมาก
โอ้ยโอ้ยโดนโดน
โอ๊ยสมอก
มาแล้วมาแล้วเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยวแอมเฮล
มาดิเฮ้ยมาดิ
โอเค
เกาะอะไรวะ
แล้วยังไม่พอทำคอมกูแหลกด้วย
หนี
<laughs>
หนีหนีหนี
อ่าน้องจีนบอก มีระเบิดเอ้ยมีมีกระสุนให้อีกแล้ว
โอ้โหปืนใหญ่แถมระเบิดได้ด้วย
ขึ้นบน
ขึ้นบนเหรอไปทางไหนเนี่ย
ไปบนครับ
ด้านบนครับ
ตามไอจีน ไอจีนไปไหน
จีนพูด
จีนเขาเคยเล่นแบบนี้แล้ว
โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 
โอ้โอ้ชิต
เดี๋ยว
โอ้โอ้
โอ้
ซีซ่าอีหลี
<laughs> ดีไซน์หลีคืออะไรวะพี่ ต้องลงท่ออีกแล้วว่าผมว่า
หัวขึ้นขึ้นลง
จริงเปล่า
แล้ว จิมมี่นี่
ทางนี้มีของหรือไม่นะ
จิมมี่นี่เซียนท่อนะเนี่ยเจ๊ว่า
เอาอีกแล้วกูโดนอ้วกอีกแล้ว
อีบูมเมอร์
ชีวิตนี้กูต้องเจอผีใช่ไหม
โอ้โห
เอาเจด
นั่นไง
มัน
าว
โดนแล้วไง
มียาด้วย
แล้วใครปาไฟวะเนี่ยขอร้อง
อย่าปาสิ
มันตกอะพี่มันตกแล้วผมยิงอะมันไปโดน
เลวลายอีหลี
เฮ้ยจอดำ
เฮ้ยมันลงมาพี่ผมว่าขึ้นดีกว่าพี่ผมว่าเราเรากำลังถูกกับดัก
ผมไปทางไหนผมลงทางอยู่คนเดียว
ไม่ใช่เอาใ
<laughs>
โอ้ริชิตทำไมมันปิดประตู
ช่
ไม่ประตูตรงนู้นมันไม่ได้เปิดอยู่แล้วพี่ เฮ้ย
เอา
safe house
เขาไปไหนกันเนี่ยเอากูตกน้ำเอา
ไอเอส
เอ้า
เย็ดแค่
อยู่ไหน
นี่นี่นี่ขึ้นมาฝั่งนี้พี่
คือทางไหนอ่ะ
โอ้ริชิต
ไป
ไปช่วยกันก่อนปลาดุก
ไม่ทันแล้วตายแล้วฮะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ปลาดุกอุ้ย
นี่ต้องขึ้นไปข้างบนไปช่วยพี่จีนอ่ะ
กระโรไก
โอเคช่วยจีน แล้วกันไม่ต้องช่วยหรอ แล้วกันตายแบบ
ฮะตายแล้วฮะตายแบบตกน้ำตายครับ
ผมหลงทาง
คือต้องไอ้นี่ใช่ไหมใช้เครื่องปั๊มหัวใจไหม
พี่ต้องมาห้องฝั่งเมื่อกี้ขึ้นมาชั้นบนแล้วก็ลงมาตรงท่อมันจะมีท่อแปลกๆอยู่
เออ
เดี๋ยวดีแล้ว
ไหนดู
แล้วปลาดุกมีเครื่องปั๊มหัวใจไม่ไปช่วยกันเหรอ
อะไร
ไม่เป็นไรครับผม
พี่ศพเขาอยู่ในน้ำอะพี่ผมจะลงไปไง
คือท่อแปลกๆ
อย่าเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยดีแทงรออยู่
อ๋อขึ้นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เอลมี
แทงรออยู่
ถ้าลงไปขึ้นไม่ได้ใช่ไหมโอเค งั้นทิ้งกันไว้ที่นี่
อย่าทิ้งผม
ดู
ที่ผมไว้ฮะ
ที่
ปลาดุกไปไหนอะเจ๊จะอยู่กับปลาดุก
ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยพี่ก่อนพี่หลงทาง
ทางเดิมแล้วชิบหาย
มาทางนี้พี่พี่อะมั่วจริง
อะไรวะแล้วเขาไปไกลขึ้นเรื่อยเลยโอ้โหเป้เป้กลับมาเป้
เดี๋ยวดิ
พี่ถอยมาพี่นี่อยู่ทางนี้
หลงทาง
มาทางนี้
โอเค
มาเว้ยมาทางนี้
ทางไหนอะ
ไปได้เหรออีดุก
ดู
<laughs> พี่หลงก่อนพี่ พี่หลง
อ้าว
แทงมา
ก่อน
พี่ลินได้ยินเสียงแทง
เฮ้ยแทงมาพี่
เฮ็ด จีนแม่งไฟแทงว่ะ
พี่ขึ้นไปข้างบนทำไมพี่ลงมาชั้นล่างก่อนดิพี่พี่ต้องเข้าประตู
นี่ไง
ตั้งใจแล้ว
ที่เราเปิดมา พี่ต้องเข้าประตูที่เราเปิด
ต้อง
เนี่ยเหรอ
นี้
ต้องเห็นวิธีวิธีจีนไฟไฟแทงแม่งโคตรโหดอ่ะแม่งปิดประตูแล้ว
มานี่โอ้โหพี่ไปไหนวะเนี่ยเราเปิดประตูเพื่ออะไรเรา
จริงปะ
โอ้
ต้องไปทางนี้
ปิดประตูตีแมว
ไป
บ้า
อ๋อนี่คือไปรับเป้เหรอ
ไม่
ใช่เอ้ยพี่จะลงไปทำไม
เป้ลงไปทำไม
สภาพ
ไอ้เป้แม่งขี้หลงที่ไหวเลย
โอ้โห
เป้
ไม่ลงไม่ได้
โซโซโลมากอ่ะ
ยิงผมจะยิงพี่ยังไงให้พี่รู้สึกตัวดิพี่
พี่ลินก็ว่าอยู่ว่าพี่ลินก็ว่าอยู่พี่ลินตามปลาดุกมาทำไมวะพากลับมาทางเดิมอีบ้ามาหาเป้
ทำไมทางไม่คุ้นเลยว่า
พี่มาทางนี้เดี๋ยวพี่มาทางนี้เดี๋ยวพี่ตามผมมาเดี๋ยวพี่
อะไรอะไร
เออขึ้นไปนี่เราก็ไปรับด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวหาย
ตามมาตามมาให้ดิพี่จีนมันไปลิฟต์แล้วพี่
ครับ
พี่จีนเข้าห้องไปแล้ว
จริงปะ
นู่นนู่นนู่นพี่เห็นทางนู้นเปล่า
ไหนครับ
นู่นนู่น
ต้องกระโดดลงไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาเอาเอาพี่อะไรโดนพี่อะไร
เฮ้ยจีนโดนโอ๊ย
โดน
พี่จีนได้ไง
พี่จีนโอ้พี่จีนโดนกระซากเลือดเอือ
อยู่คนเดียวไกลด้วย
ตั้มเลยนะ
เอือ เอือ
เลือดยุบแบบรวดเร็วโอ้โห
จ็อกกี้
โอ๊ย Zombie
อ่าพี่จีนเดี้ยงครับพี่จีนไปถึงก่อนพี่จีนเดี้ยงแล้วฮะ
ทำไม อี hunter
จ๊อกจ๊อก
อ้าวเฮ้ยเจ๊ตายใครก็ได้ปั๊มหัวใจให้
เอาชิบหายแล้ว
โอ้ยช่วยผมก่อนช่วยผมก่อนผมมีที่ปั๊ม
หน่อย
อ้าว
อ้าวเรียบร้อย
What the
มาตายหน้าประตูนะมึงขานเข้าไปได้ไหมนะ
ยาอย่า
ได้
เออปลาดุก
ดุกมาดุกขานไปมาดุก
เออพี่
ปลาดุกคานไปคาน
ว้า
คานไปแต่มันเปิดไม่ได้พี่มันเปิดไม่ได้
ไป โอ๊ยเล่นใหม่เหรอ
โอ้ไม่
ตายหน้าทางเข้ายัดแค่
เล่นใหม่เหรอ